มากันนะครับทำงานไปกันต่อนะครับผม สองเรากันนะครับผมอยู่ช่องโจ้สามเลยนะครับผม จากที่นี้คุณจะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมช่องโจ้สายลุยนะครับผม หลังบ้านเหมือนเดิมนะครับผม คุณพ่อผมไม่ได้ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหมดนะนะ เช่นกันด้วยนะครับที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผมที่มาติดตาม คลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ของน้ำกันนะครับผมทำงานบ้านเหมือนเดิมนะครับผม ช่องโจ้สายลุยนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งมันนะ ทุกคนนะครับผมที่ไม่ดูด้วยกันนะครับผม คุณพ่อผมเนี่ยขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งมันนะ ท่านทุกคนนะครับที่มาติดตามคลิปที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับฝากช่อง โจ้สายลุยบรรยากาศอยู่หลังบ้านนะครับผมกรอกน้ำนะครับผมน้ำดื่ม งานบ้านไม่ได้นะครับ คุณพ่อผมไม่ได้ขอบคุณ สี่ที่ละคุณคนนะครับที่มาอยู่ช่อง โจ้สวัสดีครับที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยก็จะให้มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม กรอกน้ำดื่มนะครับผมใส่ขอทำงานบ้านเหมือนเดิมนะครับ คุณพ่อพ่อแม่เนี่ยขอบคุณอีกทีทั้งนั้นนะ ช่องตู้สายนี้ผมเนี่ยเข้ามาติดตามนะครับมากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผม ของน้ำกันนะครับผม บรรยากาศอยู่หลังบ้านนะครับทำงานกลางคืนนะครับบรรยากาศดีเลยนะครับ คุณพ่อพ่อแม่ด้วยครับผม ทำกันนะ คุณเลยครับผมที่อยู่ช่อง โจ้สายลุยนะครับอย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับผมอย่าลืมเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผมช่วยติดตามช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับผม คุณพ่อพ่อแม่ด้วยครับ เสียงนะทุกท่านคนนะครับที่มาอยู่กับช่องโจ้สวัสดีครับผมอย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับอยู่รอบค่ำนะครับผมอยู่หลังบ้านกองน้ำ กองน้ำกินใส่กองน้ำดื่มนะครับผมใส่ขวดเอาเข้าตู้เย็นนะครับทำงานบ้านนะครับ ไปได้ไปส่งการทำงานได้งานสวนนะครับผมที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับช่วยมาติดตามช่วย กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับช่วยมาดูคลิปช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม นี่ก็ กองน้ำดื่มใส่ขวดกันนะครับผม ทำงานบ้านเหมือนเลยนะครับผม เดี๋ยวไม่มีน้ำดื่มกินครับผม ช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับช่วยทำติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วก็อยู่หลังบ้านเหมือนเดิมนะครับกองน้ำกันนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะครับขอบคุณ ที่ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่อยู่กับช่อง โจ้สายลุยของที่ยินกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับช่วยให้มาดูคลิปช่วยให้มาติดตามคลิปช่วยให้มาดูไลฟ์สดช่องโจ้สายลุยของให้โจ้มี รายได้กันด้วยนะครับผม คุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งบ้านนะทุกคนนะครับที่อยู่กับช่อง โจ้สายลุยนะครับที่มาติดตามคลิปที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับฝากช่องโจ้สายลุยด้วยครับ บรรยากาศก็ อยู่หลังบ้านอยู่หน้าบ้านหลังบ้านเหมือนเดิมครับผม กองน้ำกินตัวน้ำดื่มใส่คุยกันนะครับทำงานบ้านกันนะครับช่วยกันมา ดูคลิปช่วยมากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับฝากช่องโจ้สายลุยที่คำขอมัน กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับผมอย่าลืม แชร์ลงสู่เพื่อนให้ด้วยนะครับผมฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับขอบคุณ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะรักกันนะครับวันนี้มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามคลิปนี้กันเลยนะครับ น้ำขึ้นเขาใส่น้ำดื่มใส่ขวดนะครับ ช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยครับผมฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม ช่วยทำติดตามคลิปช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับช่วยทำมาได้หนึ่งพันไลค์กันด้วยครับคืนนี้ เดี๋ยวไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับผมฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผมจะการอยู่ล้างบ้านนะครับทำงานบ้านกลางคืนนะครับผม กรอกน้ำดื่มนะครับผม ใส่ขวดใส่อะไรกันนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ฝาก เอฟ ซี ทั้งมันนั่นแหละแทนคนนี้ครับผมที่อยู่กับช่อง โจ้สายลุยนะครับที่มาติดตามคลิป ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับฝากช่องโจ้สายลุยด้วยครับผมช่วยมาดูคลิปกันเยอะๆด้วยนะครับขอให้มาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับ บรรยากาศกันอยู่หลังบ้านกันนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งบ้านนะ ทุกคนนะครับที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับที่มาติดตามคลิปมา กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับผมฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม ช่วยให้มาดูคลิปกันเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะน้ำนะครับทำงานหลังบ้านมันเยอะนะครับผม ก็จะเสร็จแล้วนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งบ้านนะ ทุกท่านทุกคนด้วยครับที่อยู่ช่อง โจ้สายลุยที่เขาที่มาติดตามคลิปที่มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับผมช่วยให้มาดูคลิปช่วยดูคลิปกันด้วยนะครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยครับผมฝากช่องโจ้สายลุยด้วยครับผมทำงานบ้านไม่ได้ทำกรอกน้ำกรอกเดือมดื่มนะครับ ใส่คนนะครับขอมาจบคลิปนี้ครับผมครับ